หืม เธอดูนี่สิที่พักมีวิวสวยๆให้ถ่ายรูปแบบฉ่ำเลยราคาดีเวอร์แถมมีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะต้องลองจองดูแล้วแหละ
อุ้ยแต่เพจเนี้ยที่พักสวยจริงราคาก็ดีมากด้วย แต่ต้องระวังด้วยนะช่วงเนี้ยเช็คดีๆพวกเพจมิจฉาชีพที่พักปลอมอ่ะเยอะมาก เดี๋ยวจะเสียตังค์แล้วไม่ได้ที่พักเอานะ
นั่นน่ะสิไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมเลยอะกลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้จะเช็คยังไงดีอะ
ระวังนะครับ ถ้าไม่อยากเที่ยวทิปก่อนจองที่พักต้องดูให้ดีๆ เพราะเพจปลอมยังหลอกไม่หยุดและปลอมเหมือนมาก โดยส่วนมากนะครับ มักใช้ภาพและวิดีโอจากเพจจริงของที่พัก เพื่อเลียนแบบให้เราคิดว่าเป็นของจริง รวมถึงใช้วิธีหลอกล่อด้วยการให้โปรโมชั่นที่ถูกเกินจริง ให้ส่วนลดพิเศษ หรือแถมมากผิดปกติ โดยในหน้าเพจที่เป็นเพจจริง ให้เราสังเกตสัญลักษณ์ขีดถูกหลังชื่อเพจเสมอ และดูข้อมูลความโปร่งใสของเพจตรงส่วนเกี่ยวกับ และสังเกตจากการกดอีโมจิโกรธหรือเศร้าในโพสต์ ซึ่งส่วนนี้จะลบไม่ได้ หรือส่วนคอมเมนต์การรีวิวประกอบเพื่อไม่ให้ถูกหลอกนะครับ ควรสำรองที่พักผ่านเว็บไซต์หรือแอปที่พักทางการจะปลอดภัยกว่า หรือโทรสอบถามกับทางที่พักโดยตรง เพื่อตรวจสอบข้อมูลก่อนการจองโอนเงิน และยังสามารถตรวจสอบประวัติบัญชีผู้ขายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบล็คลิสต์เซลเลอร์ ดอท คอม ได้เลยครับ
หืมเพจปลอมจริงด้วยเช็คและ ดีนะเนี่ยที่เช็คก่อนดูสิเพิ่งสร้างไม่พอคนกดกดแต่ละโพสต์เพียบเลยดีนะที่น้องดีมาเตือนก่อน
อืมเนี่ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ มีคนมาคอมเมนต์ในเพจกลุ่มท่องเที่ยวด้วยนะว่าเพจเนี้ยเป็นเพจปลอม ต้องขอบคุณน้อง DE เลยนะเนี่ย
ด้วยความยินดีเลยครับ และขอฝากไว้ด้วยนะครับ หากพบเบาะแสข่าวปลอม และอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบ ช่วยกันรายงานโดยสามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่ง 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 ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาร่วมด้วยช่วยกันเตือน คนที่เรารักและห่วงใย ไมาให้หลงกลไปกับพวกมิจฉาชีพนะครับ
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม